ดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ สับปะรดน้ำปลาหวาน เคยเห็นแต่ไอ้บักม่วงน้ำปลาหวาน แอปเปิ้ลน้ำปลาหวานเนาะจ้ะ อันนี้ไอ้ซื้อมาอมเปรี้ยวอมหวาน จัดเลยจ้ะ จัดเลย ไปจ้ะ สับปะรดน้ำปลาหวาน จ้ะ สับปะรดน้ำปลาหวานจ้า อุ้ย น้ำลายไหล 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 สับปะรดน้ำปลาหวานจ้ะ ซื้อมาอมเปรี้ยวอมหวานนึกว่าสิหวาน แต่ก็ดีแล้ว ยายมักจั่งซี้อยู่แล้ว ถืกใจคัก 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 สับปะรดน้ำปลาหวาน เฮาก็เฮ็ดคือบ่ ไอ้เคยเห็นแต่บักม่วงน้ำปลาหวานติ บัดนี้อันยายพากินไอ้สับปะรดน้ำปลาหวาน แต่ว่าบักนัดน้ำปลาหวานก็ว่าได้เนาะ เว้าลาวๆ โลดเนาะ น่ากินบ่ น่ากินบ่ นี่จ้ะ โอ้ย บักพริกข้าวคั่ว ไอ้เพิ่งมาจากไทย หอมหอมจ้ะ สับปะรดน้ำปลาหวานจ้า อมเปรี้ยวอมหวาน จัดไปเลย อากาศยังหนาวอยู่จ้า ติดลบ ติดลบ เช้าติดลบ 8 อากาศยังเย็นเจี๊ยบอยู่จ้า แต่มีกระแดด มีแดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆ ลองชิมดูสิ แซ่บแซ่บ มันเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็จัดน้ำปลาหวานไปเลยเนาะ นี่คือบักนัดน้ำปลาหวาน สับปะรดบักนัดน้ำปลาหวาน โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคักมึงดู บักพริกข้าวคั่วมาแต่ไทยหอมๆ มาจ้ะ ให้มากินส้มนำกัน ให้มากินส้มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ สับปะรดยืนกิน <laughs> สับปะรดน้ำปลาหวานยืนกิน อากาศยังหนาวอยู่เลยจ้ะ เช้าติดลบ 8 ตอนนี้ติดลบ 5 อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บแซ่บ นี่คือบักนัดน้ำปลาหวาน จุใจหลาย อมเปรี้ยวอมหวานแซ่บคัก ใครยังบ่เคยกินลองเฮ็ดกินมาเลยจ้า คันบักนัดเฮาอมเปรี้ยวอมแบบว่าเฮาจะได้จิ้มเกลือนะ เฮ็ดน้ำปลาหวานโรย โอ้ แซ่บ ยายก็ลองเทื่อแรกเลยนี่ ดัดแปลงลองเทื่อแรก แซ่บแซ่บ เดินไป เนื้อบักไง คิดเป็นเงินไทยเฮาก็ประมาณ 100 เศษๆ นั่นล่ะ 3 ยูโรกว่าๆ เกือบ 4 ยูโรไหม ง่ายๆ นี่คือบักนัดน้ำปลาหวานเด้อ แซ่บคัก พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ ให้กินแล้วจ้ะเด้อ บักนัดน้ำปลาหวาน แซ่บคัก